เป้าหมาย
Worry, he didn't spot you.
สังหารศัตรูอย่าง เงียบๆนะคนดูนะ
Do you have any coins? Make some noise to distract him.
อ้าว
Turn right up ahead. Go through the courtyard.
ห้ามยิงเหรอ
Damn, something's off with this guy.
Don't worry, he didn't spot you.
อ๋อสังเกตการดูแบบเงียบๆโอเค
Do you have any coins? Make some noise to distract him.
<laughs> กูนึกว่าให้ยิง Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม City of Outlaw นะทุกผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนว GTAV Roleplay นะ อันนี้ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่ตลาดซื้อขายปืนว่าโคตรเท่โคตรตึงซื้อปืนพกเก็บเสียง ก็เกมนี้นะครับมันมีให้เล่นในส่วนของมือถือ Android นะท่านผู้ชมนะส่วนiOS นี่กำลังจะมาไวๆนี้นะครับตอนนี้มีเปิดให้เล่นบน store ไทยไปที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้นะครับภาพสวยเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบบว่าแนวเหมือนกับเจ้าตัว GTAV FIVEM เลยนะท่านผู้ชมนะ มาคือรถจ้ะ ภาพยังสวยคนดู ไปลุย โตรมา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 โตรกว่าตุนตุดุนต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 ุน ไปจ้า เกมแบบคือดีอ่ะ ภาพดีจัดเลยนะคนดู ทำก่อนตรงนี้โอ้ย โอเคถึงแล้วนะครับอันนี้เรามาทำภารกิจนะท่านผู้ชมนะซึ่งนาฬิกาคุ้มกันโอเค Belt Armor นาฬิกาคุ้มกันนี่ไง
How about
What the heck นี่ใส่นาฬิกาคุ้มกันเรียบร้อยไปที่โรงงานแก๊งอีกัวน่า
We are about to move.
ได้เลยเพื่อน
Put on the wireless earphones and test them out.
ผมขอตั้งค่าปุ่มก่อนได้ไหมวะ ควบคุมตรงนี้ ปรับแต่งเองโอเค อ้าวอ๋อมันล็อกมาไว้อยู่แล้วโอเคออกไป โอ้ภาพสวยอยู่นะนี่เล่นบนมือถือนะครับน้องๆ ตึงจัด หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop LG Phone 7น่ะแค่นั้นแหละ
Test.
Clear. Perfect.
ไปฮะ
Let's go over our plan again. You enter from the front gate.
เฮ้ยชน มาว่าเอ้ยเมื่อกี้นี่ชนกับใครวะ ไปต่อครับ มันให้วิ่งไปที่ไหนนอนี่ เฮ้ยเราไปถูกทางไหมวะ อยู่ฝั่งนี้อยู่โซนนี้อยู่โซนนี้ นี่ซอยนี้เลยครับมา โรงงานแก๊งอีกัวน่า เป้าหมายใหม่ รอบไปบุกแก๊งอีกัวน่าใช่ไหม โอเค ลงกันครับคนดู ไอ้เกมมันนั่นหรือเปล่าวะนี่แอบเข้าไปครับรอบเข้าไปนะ
I'm in.
สวยมา ละ
The Iguana Gang got a hell of bodyguards here.
รอบสังหารรอบสังหาร
I'm in position too.
คนดู
Good visibility. Get down!
หมอบลงโอเคมันให้เราหมอบนะท่านผู้ชม
Don't get spotted.
นะ
Keep an eye on the patrols. Move forward when they turn away.
แล้วก็ ขยับไปทีละ 10เมตรนี่ว่าคนดูเย้ very good ได้หมดนะครับบอกเลย <laughs> เวลายิงเราก็ยิงนะคนดูนะ
Turn right up ahead.
มีเวลาให้ 14
Go through the courtyard.
Keep an eye on the guard for me.
นาทีนั่นแหละคน ดู
There's one guard at the intersection up ahead.
ปั๊บ
Damn, something's off with this guy.
เป้าหมาย
Don't worry, he didn't spot you.
สังหารศัตรูอย่าง เงียบๆนะคนดูนะ
Do you have any coins? Make some noise to distract him.
อ้าว
Turn right up ahead. Go through the courtyard.
ห้ามยิงเหรอ
Damn, something's off with this guy.
Don't worry, he didn't spot you.
อ๋อสังเกตการดูแบบเงียบๆโอเค
Do you have any coins? Make some noise to distract him.
<laughs> คุณนึกว่าให้ยิง อ๋อ โยนเหรียญ เขาเรียกว่าดึงดูดความสนใจของศัตรู อ้าว What the fuck <laughs> อ้าว เดี๋ยว ทำไงต่อ อ๋อต้องไปใกล้ๆนะเข้าไปรอบใกล้ๆอ๋อ Take it easy
Nice work, clean and swift.
โอเค โอเคเข้าใจ
Someone's coming.
แล้ว
Hide and stay alert.
มีคนระวังกำลังมาระวังตัวไว้ด้วย ข้ามลานไปโอเค ปั๊บ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น งงกันดีงงกันดี ปั๊บ <laughs> สติวจัดคนดู
Be careful, there's a lookout on the rooftop above you.
พยายามขึ้นไปด้านบน
Damn, I'll expose myself.
โอเค
He's dead. Let's keep going.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีกล้อง
Think you're on our side, Elena.
ต้องทำยังไงนี่ฮะ ต้องยิงกล้องทิ้งหรือเปล่า โอเค ไป โดดขึ้นไปฮะคนดู
Be careful, I see a red light flashing.
ยิงกล้องยิงไปแล้ว
That might be a security camera.
กล้องน่ะ
Bingo. Inside the factory now.
I can't see the side.
<laughs> เราจัดการกล้อง ก่อนเลยเหรอวะ
You need to be careful from here on out.
No worries, just leave it to me.
เฮ้ย ไปด้านบนนะครับคนดูนะตอนนี้
Damn, there are more cameras here in every single room.
เดมส์ ให้ตาย เถอะ
There's one in front of me. Guess what else we got? Guards!
Take out the cameras first. We need to find the control room to shut down these cameras.
ปั๊บ งงนะฮะมันงง อ้าวห้ามศัตรูเห็นนี่หว่า ปั๊บกูไปละเด้อ เฮ้ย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  แอบเข้าไปในห้องควบคุม ฝั่งนู้นนี่หว่า ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น รูปลูกตามันยังไม่เห็น
Found the control room.
บอดแม่ งเอ๋อจัด
Well done. Shut down the central control system and we can focus on the guards without worrying about the cameras.
อ๋อ ให้ ปิดเครื่องอันนี้ครับห้องควบคุม เครื่องเซิร์ฟเวอร์โนตึง ไปไปอุ้ยมีคนมีคน ไปว่ะเฮ้ย วิ่งยาวๆเว้ย
At the exit now, I smell victory and also contraband.
เอา ว่ะมึงไม่เห็นกูจริงๆหรอวะ
Don't let your guard down.
เมื่อกี้นี่
I'm calling Kay to pick you up.
I can guarantee what we need is behind that door, but there's a password lock on the door.
มา
Isn't this your thing, Mr. Thief?
โจมตีครับแอสเลย จัดการมันซะ GTA ของจริงนี่คนดู stealth เลยนะนี่ นี่
I'm in.
เล่น โหมดแบบว่า
The car's right here. Where's Kay?
เขาเรียกว่าอะไรนะลักลอบลักลอบ
He's been waiting outside. Be careful. I'm out now.
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop โอเค นี่ได้บูแล้วนะคนดูนะ มา เอาว่ะ ไปเลยครับ
Floor it!
หนีการ ไล่ล่าของแก๊งอีกัวน่าโอเค
Why do I feel like it's deja vu?
Damn it! Doesn't feel right without Fatty screaming in my ear.
เฮ้ยอันนี้จุก ว่ะอุ้ยแต่ภาพสวยนะ
Stop it!
เหมือนไอ้นี่เลย ว่ะ
We're doomed if we lost this stash.
เหมือน GTA V5M เลยว่ะคนดู โคตรเหมือนน่ะแต่ภาพมันมาไกลขนาดนี้เนี่ยนะคนดูนะผมว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวน่าจะดีขึ้นนะครับเกมนี้หมายถึงว่าน่าจะมีเกมที่แบบว่าใกล้ๆ GTAV FIVEM บนมือถือแล้วไวๆนี่แหละแต่ว่าใช่เลยเนี่ยนะครับรูปแบบกราฟิกเนี่ยเหมือนกันเลย ขับขี่ปลอดภัยภายใน20วินาที สวย เบรกกันครับ
Finally lost them!
ขี่รถกลับก่อน
What do we do with these goods in the car?
Like we agreed, this stash must be destroyed.
ไปเพื่อน
I know a good spot at the sea to send both.
วู้ฮู้
Everything will be gone after tonight. Get off the car.
เอา รถใครมันน่ะมันใส่อย่างนั้นน่ะ
I'll take care of this.
ทลายของเถื่อน
All right, I'll leave the fun part to you. Jump off before you hit the water.
ไปไปไป เฮ้ยล้อเอ้ยรถมันลื่นรถมันลื่น โหจัดจานโหจัดจาน อ๋อทำลายพาหนะเหรอ เอาเมื่อกี้นี่เหมือนเราเห็นอะไรอ่ะ ต้องขับไปจุดนู้นหรือเปล่า โอเค วู้ฮู้ หล่อเทหล่อเท อ๋อเอารถไปทิ้งนะครับท่านผู้ชม นี่ กระโดดลงครับเฮ้ยเฮ้ย ฟิว ตัวมอ้าวนึกว่าตกน้ำมันไม่มีน้ำนี่นาตรงนี้ เรียบร้อยครับ อย่างก็วินดีเซลเนี่ย <laughs> อันนี้โดนนะครับลูกน้องมัน แอะเซย เอาอะ ฟาริสหัวหน้าแก๊งอาชญากรรมอีกัวน่า
Boss, spare me, please.
ลูกพี่โปรดไว้ชีวิตผม เถอะขอโอกาสให้ผมได้แก้ตัว
I'll redeem myself.
<laughs> เย้ นะครับบทที่3เสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะ ตอบรับเลยนะครับคนดูของตึงๆโอ้โหเช้าแล้วนี่หว่าใช้งานครับเหรียญทองอีกัวน่า ไปคนดูเราไปต่อกันเลยดีกว่า ปั๊บวิ่งไปฮะ Very good boy เอาดีเรา เฮ้ยผมว่าเราเติมเราเรียกรถก่อนดีกว่ามันจะไกลไปนะถ้าเราเดินกลับไปเนี่ย500กว่าเมตรเลยนะ มารถมาละ รถแรงอยู่อู่รถหรูอยู่บ้านรถอันธพาลอยู่สนครับจ้า อย่ามามีกระแหลมกับพี่ วัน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  ไปเด้อไปเด้อ ตุ่มมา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 ตุ่มดับตุ้มตุดุมตุ่มตุ่มตุดุดุดุมดุมตุ่มตุ่มตุดุดุดุมดุมตุ่มตุ่มตุดุดุดุมดุมตุ่มตุ่มตุดุดุจอดก่อนครับหุ้ยรถใครมา นี่ไงผู้เล่นคนอื่นนะครับนี่เห็นไหมเริ่มเล่นออนไลน์ได้แล้วนะครับ เราเจอผู้เล่นคนอื่นแล้ว จอดหน่อยลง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  โอเค เอาไปข้างในบ้านนะครับ เอา ยิงกับผู้เล่นคนอื่นได้ไหมวะโอ้ไม่ได้ไม่ได้ เ เริ่มก่อนนะครับคนดู ภารกิจอะไรวะเนี่ย เอ้า ทำไมเป็นภารกิจนี่ล่ะ ลากหัว ต้องเป็นปืนนี่ ออกก่อนออกก่อนอันนี้ไม่ใช่นะนี่คนดู ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอัน ภารกิจนี้ไม่ใช่ มาว่าคนดู ไหนมันให้เราไปข้างในใช่ไหม23โอเคเดินเข้าไปฝั่งนี้แน่นอนเลย นี่ ออกมาที่ตู้นี้ จำนวนเหรียญที่มี อ้าวไอเทมเหรียญไม่เพียงพอเอางง คำเชิญประหลาดโอเคเรารับ quest ต่อไปเลยนะ รับสายจากคนแปลก
Hey, you don't know me, but I know you.
หน้า
Your name's been buzzing a lot lately. You've made a name for yourself in Gold Rush.
เอา ว่าเฮ้ยมีคนโทรมาหา เราว่ามาหาเรื่องเราเลย
I've got a good job to discuss with you.
หรือจะจ้างเราทำงานนี่หือ
Meet me at room 701 in the Kamata Hotel.
เอาดีๆนะน้องพูดดีๆนะไม่งั้นพี่ตามไปราก ยิงมา <laughs> แผนการอัจฉริยะโอเคมาละ quest ต่อไปนะท่านผู้ชมนะ quest ต่อไปก็มารอเราแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้
Hey, it's LJ. L for lifesaver, J not for Joker.
โหลดศูนย์ก่อน ครับ
Yours truly, Lucky J.
โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ
Be cool. It's not a technical glitch.
เกม City of Outlaws นะลิงก์
Just a friendly hacker sending you a warning.
โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยาก จะ
Beware of strangers who set your first date in a hotel room.
โหลดมา เล่นนะครับก็ไปโหลดมา เล่นกันได้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
But it's okay. Your guardian angel will protect you.
bye จ้าโคตร ตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย